เอาละครับ หลังจากดูเนื้อหาไปแล้วนะครับ เราก็มาดูแนวข้อสอบนะฮะ อันนี้เป็นแนวข้อที่1โอเคนะ พร้อมแล้วดูเลยครูอ่านโจทย์ให้ฟังก่อน ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกนะครับ ครั้งที่ 24 ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ มีการส่งรายชื่อนักกีฬาจากประเทศไทย 379 คน อายุเฉลี่ย 22 ปี ต่อมามีการถอนตัวออก 4 คน มีอายุ 24 25 25 27 และมีการเพิ่มเข้าไปอีก 5 คน คนละ17อายุเฉลี่ย 17 ปี แล้วอายุเฉลี่ยของนักกีฬาประเทศไทยจะเท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะครับ ข้อนี้มันมีการแก้ไขข้อมูลนะครับ เราก็มามีเหตุการณ์เกิดขึ้น 2 ครั้ง เราก็มานั่ง list ก่อนว่าก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับ หลังที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว ข้อมูลมันมีการแตกต่างกันยังไงบ้างเห็นนะฮะ เริ่มต้นคือเหตุการณ์แรก นะฮะเหตุการณ์แรกเขาบอกว่าไอ้บรรทัดแรกเนี่ยไม่มีสาระอะไรนะครับคาดทิ้งไปได้เลย มีการส่งเข้าไป 379 คน แสดงว่าในตอนแรกนั้นเรามีจำนวนนักกีฬา 379 นะครับ ก็คือจำนวนข้อมูลครั้งแรก อายุเฉลี่ยก็คือ x bar นะครับ ก็คือ 22 คน แต่มีการถอนตัวออก 4 คนดูนะครับ ฉะนั้นเหตุการณ์ที่2เนี่ยนะครับ มันก็คือเดิมมันคือ 379 แต่ถอนออก 4 คนถูกไหม อายุแต่ละคนเป็นเท่าไหร่บ้างครับ 24 25 25 อะไรพวกนี้ก็ว่าไป แล้วมีเพิ่มเข้าไปอีก 5 คนงั้นบวก 5 ครับ ถูกไหมฮะ บวก 5 แต่ละคนมีอายุ 17 ปี โอเค น้องจำตรงนี้ได้ไหม เราเคยมีสูตรอยู่ว่าสมบัติของ x bar นะครับ สมบัติของ x bar ก็คือ sigma x ผลรวมอะฮะ sigma x ก็คือเอา n คูณ x bar เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือเอา 379 คูณ 22ทันไหมครับ sigma x เท่ากับ nx bar น้องก็ไปเอา 379 นะครับ คูณกับ 22 ครูก็คูณให้เลยนะ มันก็จะออกมาเป็น 8,338 นะครับ ไปตั้งคูณเอานะ พอเราได้ข้อมูลออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ ทางขวา อยู่นะ เราก็เอา 8338 มา ของเดิมนะครับโจทย์บอกว่าอะไรโจทย์บอกว่าถอนใครออกบ้าง24 25 25 27เราก็บอกว่าลบ24ลบ25ลบ25ลบ27ถูกไหมครับ ใช่ไหมเวลาเขาเอาข้อมูลออกมันจะมีผลต่อการผลรวมข้อมูลเนี่ยจะมีค่าลดลงทันที เสร็จแล้วเขาเพิ่มเข้าไป อายุเฉลี่ย17ปีกี่คนครับ5คนก็แปลว่าบวกเข้าไป5คนคนละ17นี่คือการแก้ไขข้อมูลทันไหมครับ โอเคนะก็ลองคำนวณดูคำนวณว่า เขาลบเท่านี้เขาบวกเท่านี้นะฮะออกมาได้เท่าไหร่นะครับออกมามันก็จะเป็น 8,322 ครับ นะฮะทั้งหมดนี้นะครูคำนวณออกมาแล้ว สิ่งที่โจทย์ต้องการคืออะไรครับอายุเฉลี่ยของนักกีฬาจะมีค่าเท่าไหร่คือโจทย์ต้องการหาตรงนี้ถูกไหม เนี่ย นะครับเราแยกข้อมูลออกมาให้เห็นชัดว่าก่อนที่จะเปลี่ยนกับหลังที่เปลี่ยนแปลงมีอะไรแตกต่างกันยังไง แสดงว่าถ้าเราต้องการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตตรงนี้เราก็ใช้การคำนวณจากตรงนี้ได้เลยถูกไหมในเหตุการณ์ที่2เห็นไหมครับครูก็บอกว่า จากสูตรว่าอะไรนะ x bar มันเท่ากับ sigma x ส่วน n นะครับผลรวมในครั้งใหม่น้องๆคำนวณไว้แล้วว่า 8,322 ถูกไหม หารด้วยจำนวนข้อมูลครั้งใหม่ง่ายๆครับลบ4บวก5ก็คือบวก1เข้าไปเป็น380เห็นไหม น้องก็ตัดทอนเป็นเลขคู่เหมือนกันเอาเลข2มาตัดครับ2 4 8 2 1 2ตัดจากหน้าไปหลัง เหลือเศษ1 2 6 12 2 1 2นะเอา2ไปหาร380ก็ได้190เห็นไหมครับสุดท้ายน้องๆก็ตั้งหารอันนี้ไปตั้งหารยาวกันเองนะครับครูคงไม่ต้องช่วยเนาะง่ายๆไปตั้งหารออกมานะครับมันจะได้ 21.9 พอดี นะฮะพอดี เพราะฉะนั้นถ้ามีการแก้ไขข้อมูลน้องๆต้องรู้ว่าเขาต้องเข้าไปแก้ถึงซิกมา x ถ้ายังไม่รู้ซิกมา x น้องต้องไปหามาก่อนคำตอบตอนนี้ก็คือ 21.9 ครับ นะครับตรงนี้นะ 21.9 พอดีช้อยที่ 4 ครับ โอเคนะครับข้อนี้ไม่ยากนะฮะเอามาให้ดูว่าถ้ามีการแก้ไขข้อมูลนะฮะบางทีโจทย์บอกว่าทำกระดาษคำตอบหายหรือว่าใส่คะแนนไม่ครบอะไรยังไงน้องก็ต้องไปแก้ตรงซิกมา x เข้าใจไหม ไม่ใช่ไปแก้ x bar ไม่ใช่ไปแก้ n อะไรตรงนั้นนะครับตั้งสติดีๆโอเคนะครับ ข้อ 1 ผ่านไปนะจดให้ครบแล้วเดี๋ยวไปดูข้อ 2 กันครับ